เนี่ยกระโปรงบานขาบู เคยเจอเบลิมไหมครับ <laughs> อุปการเปล่าอุปการเปล่า ไปครับไปครับ ไปครับ ไปครับ ดันครับ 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 ชาเบลิม ดันครับ มาเขาตำแหน่งมันดูแปลกๆนะเนี่ย เร็วกินมาเร็ว เสร็จละ ไม่มี แล้วสินะโดนจิ้มแล้วมาหนีไปไหน ต้องถอยกระจายเลยครับ ไม่หนีพี่หม่ำนะเว้ย กินก็บ่อย นั่นแหละดันนับไม่ให้แย่ลงมาละ เรายึดปีกขวา ยึดปีกซ้าย อะไรจะมาอุปการอะไร อุปการอะไร โอ้กินตัวนั้นเว้ยหมาตัวนี้เราออกไม่ได้ว่ะ ไปครับ แต่เราอ้อมไม่เป็นไร อ้อมได้อยู่ อ้อมเนี่ยอ้อม เพื่อที่ได้จะได้เอามาขึ้นได้นะครับ เปิดประตูเหรอจ๊ะ มาซ้อนอะไรล่ะซ้อนลงซ้อนเรือแหละทิ่มแม่งเลยนี่ อย่ามาอยู่นานมาไม่ให้อยู่ กินเนาะ ไม่หนีพี่มัมนะเว้ย กินครับ ผูกมาไว้ผูกโคนไว้ ดันครับดันครับ ดันแย่ๆครับดันแย่ๆ หนีไปหน่อยหนีไปหน่อยแม่งกินเลยเว้ย กินครับ หนึ่งตา ดานขึ้นไป เขายังกินเราไม่ได้นะครับขึ้นไปเลยครับอย่างนี้ขึ้นไปเลย <laughs> ไม่ให้ขึ้นมาหรอก อ่ะมาครับโดดครับ ขึ้นมานักใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเอาม้าอุดแม่งเลยนะครับ เอาม้าอุดเลย ไปครับ อุดเลย อึดอัดแน่นอน ดูท่าเขาน่าจะอึดอัดน่าดูนะครับ ไม่รู้ตัวนี่หว่า มันจะทันเหรอมันจะทันเหรอมาพี่มี2ตัวมันจะทันเหรอ โดนแน่ครับ บอกเลย ไม่ทันน้องจ๋าพี่เอาก่อนเชือดมันก่อนเลย ลูกกัด หายก่อนเลยครับหนึ่งลำ <laughs> กินเว้ยกิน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  ต่อไปให้หมดไปเลยครับเรือเกะกะ ต่อไปเลย ต่อไปเลยครับ ไม่หนีด้วยเป็นไงเปรี้ยว หงายหงายหงายงี้ต้องหงาย ทำอะไรพี่ม้าจะทำอะไรม้าทำอะไรไม่ได้แล้วโคนตีประชิด ทำอะไรหนึ่งตาแล้วกันนะครับ ตึงตึง เดี๋ยวเราเอาเลยเรามาแทะโลม โอ้โหจริงๆผมน่าจะรีบกินเบี้ยว่ะเฮ้ยเมื่อกี้คิดไม่ทันถ้ากินเบี้ยปุ๊บเราลุกกินเรือได้ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อุดแม่งเลยครับ ทำไรอ่ะ กินเบียร์ เร็วครับเร็วครับ ได้รูออกแล้วเว้ย เสร็จราคานี้ ตั้งชื่อเกมว่าอะไรเดี๋ยวอึดอัดจังดีไหม มันอึดอัดจริงๆนะครับเดินลำบากมาก เดี๋ยวเราจะเอาเรือขึ้นไปลุกกินโคนนะครับ ดูสิเขาจะทำยังไง น่าทำอย่างนั้นขึ้นไปเลยครับกินโคน โอเคโอเค เรียกพวกได้ไหมเนี่ย พัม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  อ่ะมาครับ แม่งก็กินดีวะผมเดินพลาดวะ เคร เดินพลาดเว้ยเฮ้ยท่านผู้ชมผมเดินพลาด อ่ะมาอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวเราเอาคนขึ้นไปช่วยนะครับ คุณต้องหนีแล้วหรือเปล่า เอาละต้องโดนแล้วล่ะ เดี๋ยวผมจะลุกกินเรือนะครับ ก็ต้องรีบเอาเรือมาต่อ เอาละลุกเข้าไป หนึ่งทีสองที ไปครับ ท่านผู้ชมคิดว่าเขาจะกินเรือผมปะ กินเขาแพ้เลยนะครับ อย่างนี้ท่านผู้ชม ตูม